Featuring กับน้องได้ไง
ดีใจมากครับที่น้องและค่ายคิดผิดเอาผมมา featuring ด้วยครับผม ใช่
ค่ายเลยนะ
คิดผิด <laughs> หยอกหยอกหยอกดีใจมากที่ให้โอกาสผมมาร้องเพลงกับน้องครับเพราะน้องเขาเป็นเด็กที่ร้องเพลงเก่งมากอะไรเงี้ยเราได้ร่วมงานกับน้องก็ดีใจครับผม
น้องยีนคือยังไงฮะ
หนูเหรอ หนูตอนแรกอะหนูเครียดมากที่จะต้องทำงานกับพี่แน็ก
ทำไมอ่ะ
เพราะเพราะว่าอย่างแรกคือเรารู้สึกว่าพี่เขาเป็นดารารู้สึกแบบอุ้ยทำงานกับดาราเลยนะ พอมาเจอตัวจริงแล้วหนูเครียดกว่าเดิมอีก
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แบบทุกคนต้องรอดูโชว์วันนี้ คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบหนูไม่รู้ว่าเป็นโชว์ที่หนูตื่นเต้นที่สุดเท่าที่เคยทำโชว์มา
ไม่
ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบนเวทีบ้างเลย
ไม่มีอะไรครับพอดีว่าเพลงนี้ผมโชคดีได้ร้องเป็นแบบปกติอะครับ
ปกติ
อ้าวขอบคุณมากครับ
เออ
ก็เป็นเพลงแรกที่เราไม่ได้หอนนะฮะเราก็ต้องขอบคุณมากที่แบบให้โอกาสพี่มาร้องเพลงแบบไม่หอนด้วยอะไรครับได้ร้องปกติแน่นอนไม่ต้องห่วงไม่มีอะไรแปลกแน่นอนวันนี้ผมคงไม่ปีนขึ้นไปข้างบนแน่นอนเลย
เออ อันนี้คือร้องจริงจังแบบโชว์พลังเสียงเต็มที่
ร้องจริงจังจริงจังจริงจังแบบแบบก็ร้องเป็นแบบเสียงต่ำอาจจะแบบไม่ได้แหลมเหมือนที่แบบทุกคนชินหูอะไรเงี้ยครับ
เป็นโทนเสียงที่ทุกคนจะไม่ไม่ค่อยได้ฟังพี่แน็
อ๋อ
เสียงหล่อเลยเหรอ
กร้องแบบนี้ใช่
ครับ
อบอุ่นไหม
ค่ะ
เล็กหล่อครับ
ลองลองด้วยแล้วอบอุ่นไหม
อุ่นไหมไม่วันหน้าอากาศหนาว
ไม่ก็คือในส่วนของไหนก็คือตอนนี้มาเป็นศิลปินด้วยเหรอครับหรือไงครับ
ก็ผมมาด้วยใครไปไหนผมไปด้วยหมดนะครับผม
อันนี้คือเป็นศิลปินในสังกัดค่ายเขา
อยู่ครับผมผมอยู่ไปทั่วครับตัวผมอะฮะใช่ใครอยู่ที่ไหนว่างผมมีที่เหลือผมก็ไปด้วยครับผมผมอยากเป็นนักร้องครับ
คือเพลง อ๋อคือฝันว่าอยากเป็นนักร้องอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
อ๋ออันนี้ก็ประสบความสำเร็จเหมือนตามฝัน
ยังครับยังไม่มีเพลงของตัวเองเลยครับ
ไม่แต่คือมีแผนอยู่แล้วเรื่องสำหรับเพลงของตัวเอง
ใช่ครับเดี๋ยวผมปีนี้เนี่ยปีหน้าด้วยเนี่ยผมจะปล่อยเพลงของตัวเองเยอะหน่อยผมจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดแล้วก็ร้องแบบปกตินะครับ
อืม
ใช่
อันนี้คือทำเองใช่ไหมครับ
ทำมาค่ายเนี่ยนะครับทำมาค่ายแล้วก็มีทำเองด้วยอะไรครับ
ใช่
แล้วแต่งแต่งเองหรือว่าไงฮะที่ว่าจะปล่อยเพลง
แต่งเองครับแต่ฟังได้แน่นอนครับผมใช่
นี
เพราะเพ่ราะด้วยค่ะ
เพราะอะไรครับ
ได้ฟังแล้วเหรอฮะ
เพราะเพราะ
เพราะอะไรถึงร้อง
ขอบคุณมากครับ
เออ
ได้ฟังได้ฟัง
น้องเออ
เชียบ
ใช่เพราะได้พี่แน็กเปิดได้ฟังแล้ว
แล้วได้ฟังแล้วใช่ไหม
เพราะเพราะเพราะค่ะ
ใช่
ก็คือซิงเกิลที่เราเตรียมปล่อยเหรอ
พี่เน็กจีบหนู
พี่แน็กจีบหนูไหม
ไอ้ตุ๊กไอ้จอร์จ
เขาถีบพูดได้ยังอ๋อพูดได้แล้วเอ็ม
พูดได้เลย
วี ออกเขาถีบหนูตกน้ำไม่รู้ว่าพี่ๆดูแล้วหรือยังใน
ใช่ ใครนะ
เอ็มวี
ยังไม่ได้ดูหรอกเพราะว่าเอ็ม
คือ
เอ็ม วี เราเพิ่งปล่อยวันนี้ตอนเที่ยงเลย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่คือตอนแรก
ไม่ได้จีบแต่ถีบ
จีบครับผม
ตอนแรกมันต้องเป็นพี่แน็กนี่แหละ
ฟังไม่ผิดหรอก
เป็นคนที่ต้องตกน้ำ
ใช่
ไปมาเขาเดินมาแล้วก็บอกว่า ยีนพี่ว่ามันต้องเป็นยีนแบบที่ต้องตกน้ำ
ใช่ผมด้วยความ
หนูก็เลยกลายเป็นคนตกน้ำไปเลยค่ะ
ใช่ครับผม
น้องเขาน่ารักบันนี่ไม่ชอบเหรอคะ
อะไรนะฮะ
น้องน่ารักจะตายไม่ชอบเหรอคะ
โอ้น้องน่ารักมากครับผมผมเลยถีบเขาตกน้ำลงไปทีนึงนะครับผมไม่ผมถีบเบาๆถีบเบาๆถีบเบาๆครับผม
ไม่จริงค่ะ แรงมากค่ะ
แต่ก็ยังสบายดีอยู่ครับ
แล้วก็คือเพลงเพลงของแน็กนี่คือจะเป็นแนวไหนที่
เพลงผมเนี่ยเป็นปกติไม่หอนแน่นอนเพราะอยู่กับค่ายเนี่ยเราไม่หอนแล้วครับเราจากที่เราหอนประจำวันใช่ไหมเราก็หยุดหอนแล้วก็มาร้องเพลงปกติครับผมใช่ก็ถ้าแบบผมมีเพลงอะไรปล่อยไปก็ฝากติดตามด้วยครับ
แล้วเอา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 ตัวที่สอนตีขิมมาไหม
จอร์จเหรอไอ้จอร์จไอ้จอร์จมันยัง
จอร์จจอร์จ
featuring ไม่ได้ครับผมมันยังร้องเพลงไม่คล่องครับตอนนี้ฝึกมันตีขิมไปก่อนครับผม
อ๋อ ทำไมเก่งเนี่ยสอนแม้กระทั่งตุ๊กแกตีขิม
แกครับผม ผมผมว่าผมเป็นคนไม่ปกติอยู่แล้วครับเราก็แบบเราก็เจอตัวอะไรไม่ปกติแล้วก็ไปด้วยกันเรื่อยๆครับเดี๋ยวน้องก็จะไม่ปกติตามผมไปแล้วด้วยตอนนี้
อ๋อ จริงเหรอเก่งแล้วเราอ่ะ
ใช่ฮะ เป็นเรื่องธรรมดาครับผม
สอนตุ๊กแกตีขิม
แต่ว่า
ทำอะไรได้อีกจะทำอะไรได้อีกเล่นไลน์ได้ไหม
ใช่ครับ จอร์จตอนนี้ฝึกเต้นอยู่ครับ ฮะจอร์จฝึกเต้น
เต้นไหนเต้น cover
บีบอยเหรอคืออะไร
ใช่ครับตอนจอร์จก็ฝึกเต้น B-boy อยู่ครับ
เออ
อ๋อเคป๊อป
ผมว่าผมไม่ปกติพี่ก็ไม่ปกติด้วย
ไม่ไม่แต่ว่าศิลปินรองเท้าวันนี้มันเนี่ย
ตอนแรกผมมาใส่ขาสั้นกางเกงเสื้อยืดมาเขาไม่ขึ้นเวทีครับ
อ่าฮะ
เขาบอกว่าแบบว่าไม่ได้เขาเลยรีบไปซื้อเสื้อกางเกงมาให้แต่ว่ารองเท้าผมบอกว่าอย่างน้อยขอหน่อยผมรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันต้องมีแบบมีสิ่งที่แบบติดตัวเราอยู่อะไรเงี้ยครับ
หา ก็คือขึ้นโชว์รองเท้าแตะ
คือช่วงรองเท้าแตะเนี่ยครับผม
สีชมพู
สีชมพูครับผมเป็นคนชอบสีชมพูอยู่แล้วครับผม
อ่า
เรียกว่าเป็นคนต่อรับผู้จอดรับไหม
เออ
รับคู่ครับผมของงานคู่จอร์จครับผมให้จอร์จไปตีขิมครับผมผมร้องเพลงโชว์ไม่แพงมากนะครับผมถ้าจับมันทันก็ไปงานด้วยกันได้ครับผมฮะ
แพงไหมแพงไหม
อันนี้คือตอนนี้คืออยู่ที่บ้านอยู่แล้วเหรอ
จอร์จอยู่ที่บ้านครับผม
เลี้ยงไว้หรือไม่เลี้ยงหรือว่า
เลี้ยงครับตุ๊กแกที่บ้านผมเยอะอยู่แล้วผมชอบแม่กับผมเนี่ยชอบวางอาหารให้เขาเป็นจุดๆอยู่แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่รังเกียจตัวอะไรพวกนี้อยู่แล้วไงเราก็เลยว่าให้เขาอยู่บ้านเราได้
เอาเอามานอนด้วยไหมเอามานอนด้วยได้ไหม
แล้วตอนมีพี่น้องไหมครับ
อาจจะไม่ได้นอนด้วยครับเพราะเดี๋ยวมันกัดหูเราครับผม
ตอนมีพี่น้องไหมครับ
จอร์จมีพี่น้องหลายตัวครับใช่ฮะ
ชื่อ เอาไปชื่ออะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้าง
จอร์จแจ๊บเจี๊ยบจ๋อยจ้อยครับผม
เออ
ถามผมมาอีกก็
พอแล้ว
พร้อมครับ
เอ้าล่าสุดโดนบล็อก บล็อก
เฟซบุ๊ก
รถบล็อกเฟซบุ๊กเออ
เฟซบุ๊ก
โดนบล็อกเฟซบุ๊กอยู่นะฮะตอนนี้ลงงานไม่ได้เงียบเงียบเงียบหายไปไม่ใช่อะไรโดนบล็อกเฟซบุ๊กครับผม
ไปทำอีท่าไหน
ไปทำอะไรมา
ไปเม้นเฟซก้องห้วยไร่ครับ
กระทืบเขา
เป็นว่า
ว่าอยากกระทืบก้องห้วยไร่โดนบล็อกเลยครับ
จริงเหรอ
จริงครับผมรู้สึกว่าเขาผิดมากเลยนะพี่ก้องเนี่ย
เออ
เออ
เออผมไปเม้นเราเราเป็นเพื่อนกันไงเฟซบุ๊กอ่านไม่เข้าใจว่าเราเป็นเพื่อนกัน
อืม
ผมก็ไปเม้นว่าก้องเราอยากกระทืบนายมากเลยโดนบล็อกเฟซบุ๊กเลยครับ
อุ้ยแค่ประโยคนั้นเลยเหรอ
แล้วมัน
โดนบล็อกเลยครับผมใช่
แล้วตอนนี้พี่ก้องรู้ยังว่าเป็นสาเหตุให้เราเฟซบุ๊กโดนล็อก
รู้ครับตอนนี้เขารู้ครับเขาชวนผมไปงานร้องเพลงอยู่ครับผมแต่ผมไม่ไปครับเพราะว่าเฟซเฟซบุ๊กบล็อกผมครับ
โดนไปกี่วัน
ยี่สิบแปดวันครับผม
ตอนนี้กี่วันละ
ตอนนี้เขาบอกเหลือกี่ชั่วโมงไม่แน่ใจเหมือนกันโอ้ยมันจะมีทั้งแบบโดนบล็อกห้ามไปโพสต์ห้ามเม้นอะไรตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยครับ
เซ็งไหมเซ็งไหม
เซ็งเป็ดมากเลยครับผม
เดี๋ยวเราได้เยอะไหม
เสียรายได้เยอะไหม
ไม่เสียรายได้เยอะครับผมแต่เสียแบบเสียความสุขที่เราจะลงอะไรตลกตลกลงไปไง
เพราะว่า
ไม่เสียรายได้เพราะว่าไม่รับงาน
เอามันทำ
ใช่ไหมอย่างงานวันนี้เราจะลงชวนคนเราก็ลงไม่ได้อะไรเงี้ยแต่มันเป็นความผิดผมเองผมขอโทษเฟซบุ๊กด้วยนะครับผม
แล้วมันทำให้เราต้องระวังไหมหลังจากนี้คือถ้ามันพุทธกัน
ระวังครับต่อจากนี้ผมผมคงไม่พิมพ์ไม่ไปพิมพ์ว่าจะไปกระทืบใครใน เฟซบุ๊ก อีกแล้วครับ
เพราะพี่ก้องเขาทำอะไรทำถึงให้เราถึงไปพิมพ์ว่าอยากไปกระทืบเขา
หน้าตาครับหน้าตาผมว่าหน้าตาพี่ก้องห้วยไร่เนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยน่านับถือครับถึงเขาจะอายุเยอะกว่าผมเยอะอะไรเงี้ยแต่ผมว่าพี่ก้องพวกพวกพี่ก้องเขาไม่ค่อยน่านับถือก้องห้วยไร่ครับ
เขากด report เราเปล่า
ใช่ผมว่าเขาให้แฟนคลับเขาอะกด report ผมผมเลยโดน report เลยโดนบล็อกเฟซบุ๊ก
บอกบอกพี่ก้องไหมบอกพี่ก้องหน่อย
บอกอย่าให้ผมเจอข้างทางนะพี่ก้องห้วยไร่เนี่ยผมบอกไว้ก่อน
ทำไมจะทำอะไรเขาคะ
จะทำอะไรเขา
ชวนกินข้าวชวนนั่ง chill อะไรเงี้ยครับผม
เอ อ ในในย้อนนิดนึงบางทีบางคอมเมนต์มันก็มีเรื่องทารุณกรรมสัตว์ทารุณกรรมสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
อืมผมเข้าใจเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจเข้าใจว่าแบบว่าแต่ผมเข้าใจนะผมใครจะด่าจะว่าอะไรเนี่ยด่าผมเต็มที่เลยผมรับทุกคำคำด่าคำชมอะไรเงี้ยครับการทารุณกรรมสัตว์เนี่ยผมว่าบางคนเนี่ยโหดกว่าผมอีกนะผมเนี่ยจับตุ๊กแกมาตีเข็มแต่ว่าเราก็แลกด้วยการให้ข้าวการให้ที่อยู่
อืม เออ อ่า
ใช่ไหมเป็นบางคนเนี่ยเขาไล่ตีตุ๊กแกจริงนะบางคนไล่ตีไล่กินก็มีนะไอ้จอนเนี่ยโชคดีสุดแล้วอยู่กับผมเนี่ย
เออ เออ
ผมจับมันฝึกตีเข็มเนี่ยครับ
ให้ เออให้ข้าวให้น้ำแม่งด้วยนะ
ก็คือเรา
ให้ข้าวให้น้ำให้ที่อยู่
ก็เรียกเรียกว่าเราไม่ได้ทารุณกรรมสัตว์
ไม่ครับตรงไหนมีไข่ตุ๊กแกเนี่ยผมจะเอาประตูอะไปวางปิดไว้เลยนะเพื่อให้มันได้เติบโต
นี่
ครับผมจริงครับ
จินตนาการหนูเลิศ
อ่ะ
เรื่องจริงเรื่องจริง
โอเค
ตุ๊กแกเนี่ยเวลามันออกไข่มันจะติดกำแพงเราต้องหาอะไรไปปิดบังให้เขาเขาจะได้เติบโตอย่างเต็มที่ครับผม
โอเค
โอเค